มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปารีณาแชร์โมเมนต์หวานบอกยังว่างงานไม่มีสภาให้ไป ไม่มีไก่ให้เลี้ยง ยันตัดขาดการเมือง เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานางสาวปารีณาไกรคุปต์หรือว่าเอ อดีตสสจังหวัดราชบุรีคนดังได้โพสต์คลิปผ่านทาง ติ๊กต็อก นะคะ โชว์โมเมนต์สุดหวานกับลูกชาย โดยคลิปดังกล่าวระบุข้อความว่าถึงจะไม่เหลืออะไร แต่ยังเหลือลูกชายที่น่ารักที่สุดในสามโลกนะคะ โดยในคลิปเป็นภาพขณะที่อยู่กับลูกชายและลูกชายคอยป้อนไอศกรีมให้กับคุณแม่ บรรยากาศสุดอบอุ่นค่ะ ซึ่งหลังจากที่ได้มีการโพสต์คลิปดังกล่าวออกไป ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ถามว่าหายไปไหนมา ซึ่งปารีณาเองได้ตอบกลับคอมเมนต์ว่าขอบคุณที่ยังนึกถึงกันนะคะ และเข้ามาทักทาย มีคนเข้ามาอวยพรเริ่มต้นใหม่แล้ว ขอให้มีชีวิตที่ดี เอเองได้ตอบว่าเริ่มใหม่ไร้คนบงการเป็นกลางเป็นตัวเอง เมื่อถามว่าคุณเอ๋ทำงานอะไร เจ้าตัวตอบว่าตอนนี้ยังว่างงาน ไม่มีสภาให้ไป ไม่มีไก่ให้เลี้ยง และเมื่อมีคอมเมนต์บอกว่าขอตัดเรื่องการเมืองออกไปคุณเอ๋เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากๆ เสริมกำลังให้กันนะคะ เจ้าตัวเองก็เข้ามาตอบว่าปารีณาได้ตัดการเมืองออกจากชีวิตแล้วนะคะ คุณไม่รู้หรอก คุณไม่เข้าใจหรอก เพราะคุณไม่เคยทำงานให้พวกทหารใหญ่ เขาจะใช้ลูกน้องแบบหมาล่าเนื้อ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ